สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้มาเจอกับครูน้ำในรายวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้เราจะได้เรียนเรื่องชวนร้อง เล่น เรียน อ่าน เขียน คิดกันนะคะ ในบทที่สี่ ฝนตกแดดออกค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ เดี๋ยวครูน้ำจะเปิดบทอาขยาน ฝนตกแดดออกให้นักเรียนฟังก่อนนะคะ
ฝนตกแดดออกนกกระจอกแปลกใจ โผบินบินไปไม่รู้หนทาง ไปพบ มะพร้าวนกหนาวครวญคราง พี่มะพร้าวใจกว้างขอพักสักวัน ฝนตกแดดออกนกกระจอกพักผ่อน พอหายเหนื่อยอ่อนบินจรไพพัน ขอบใจพี่มะพร้าวถึงคราวช่วยกัน น้ำใจผูกพันไม่ลืมบุญคุณ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ฝึกอ่านให้นักเรียนออกเสียงตามครูนะคะ นกกระจอกบินมา นกกระจอกบินไป บินซ้ายบินขวา บินมาบินไป เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ เขาให้ลองเปลี่ยนคำใหม่ จะใช้คำว่ากาก่อนนะคะ ออกเสียงตามครูนะคะ กาบินมา กาบินไป บินซ้ายบินขวา บินมาบินไป ต่อไปเราจะใช้คำว่านกแก้วนะคะ นกแก้วบินมา นกแก้วบินไป บินซ้ายบินขวา บินมาบินไป ต่อไปนกอะไรคะ อ่า นกพิราบนะคะ ออกเสียงตามครูนะคะ นกพิราบบินมา นกพิราบบินไป บินซ้ายบินขวา บินมาบินไป และสุดท้ายนกอะไรคะ ออกเสียงตามครูนะคะ นกขมิ้นบินมา นกขมิ้นบินไป บินซ้ายบินขวา บินมาบินไป ต่อไปข้อสองนะคะ ฝึกอ่านเพิ่มเติม ให้นักเรียนออกเสียงตามครูเหมือนเดิมนะคะ แมวเดินมา หมาวิ่งไป แมวเดินไว หมาย้อนกลับมา ต่อไปเหมือนเดิมนะคะ ลองเปลี่ยนคำใหม่ แล้วลองทำท่า ช้างเดินมา ม้าวิ่งไป ช้างเดินไว ม้าย้อนกลับมา ให้นักเรียนออกเสียงตามครูนะคะ วัวเดินมา ลิงวิ่งไป วัวเดินไว ลิงย้อนกลับมา เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ มาเรียนเสียงฝน มาร้องเพลงด้วยกัน เพลงฉันรักสายฝน ให้นักเรียนออกเสียงตามครูนะคะ ซาซาซูซู สู้สู้ซาซา สู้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  เสียงฝนตกหนัก ฉันรักสายฝน ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ลองเรียนเสียงอื่นๆ เรียนในที่นี้หมายถึงเรียนแบบนะคะ เดี๋ยวครูน้ำจะพานักเรียนอ่านแล้วให้นักเรียนลองเรียนแบบเสียงดูนะคะ เสียงฟ้าร้อง เสียงลมพัด เสียงน้ำไหล เสียงรถไฟแล่น เสียงไก่ขัน เสียงกบร้อง เสียงช้างร้อง ค่ะนักเรียนเรียนแบบเสียงกันได้ไหมคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ กิจกรรมท้ายบทเรียน ให้นักเรียนอ่านบทอาขยาน ฝนตก แดดออก อ่านแบบร้อยแก้วธรรมดานะคะ บทอาขยานฝนตกแดดออกอยู่ในหนังสือวรรณคดีลำนำ หน้าที่ สามสิบเอ็ด ถึงหน้าที่ สามสิบสอง นะคะ แต่ครูน้ำลดให้เหลืออ่านแค่หน้าที่ สามสิบเอ็ด นะคะ และครั้งนี้ขอย้ำให้นักเรียนอ่านเองนะคะ นักเรียนสามารถสะกดคำได้ แต่ขอให้นักเรียนอ่านเองนะคะ เดี๋ยวครูน้ำจะพาอ่านอีกหนึ่งรอบนะคะ ฝนตกแดดออก นกกระจอกแปลกใจ โผผินบินไป ไม่รู้หนทาง ไปพบมะพร้าว นกหนาวครวญคราง พี่มะพร้าวใจกว้าง ขอพักสักวัน ค่ะสำหรับวันนี้ครูน้ำก็ขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ